สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน ข้างหน้าที่เห็นนี้คือผักชีลาวนะคะนวันจะถ่ายไกลนิดนึงเพื่อให้เห็นว่าผักชีลาวนอกจากกินได้แล้วเนี่ยเรานำมาเป็นไม้ประดับได้นะคะ จะพาไปดูใกล้ๆ ต้นนี้เดิมทีนวันได้มาต้นละ10 บาทนะคะ อยู่ในถุงพลาสติกเนาะแล้วก็เอามาย้ายลงกระถางประมาณ10 12 นิ้วหรือ 10 นิ้วนวันไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ดินที่เราผสมไปก็จะมีดิน1ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วน แล้วก็แกลบนะคะ ส่วนนอกนั้นจะเพิ่มเศษอาหารอะไรก็แล้วแต่เราสามารถมาโรยที่หลังได้เนาะเขาก็จะโตมาเรื่อยๆนะคะณวันนี้นวันเนี่ยได้ขยายต้นของเขาแล้ว ไว้ตามพวกริมรั้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าเขาสามารถทำเป็นซุ้มต้นไม้สวยๆให้เราได้แล้วก็แถมยังเก็บมากินได้นะคะ ก่อนอื่นที่เห็นยอดพวกนี้เนี่ยเราสามารถเด็ดมาได้เลยนะ นี่แต่จะให้ดีเนี่ยเราสังเกตดูนะคะ เวลาที่เราจะเด็ดยอดเขาเนี่ยให้ก้านเขาแข็งนิดนึงแสดงว่าเขาแข็งแรงนะคะ เวลาปักลงดินเขาก็จะแทงลงไปในดินได้ค่อนข้างดีนะเนี่ยอย่างอันนี้มีความรู้สึกว่าแข็งละ จริงๆเราอยากจะให้ใช้กรรไกรนะคะ แต่ด้วยความที่นวันถ่ายมือเดียวเนาะก็เลยใช้วิธีนี้นะคะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง2กิ่งนะคะ ค่ะ แล้วที่เราได้มาเนี่ยนะคะ เราก็นำมาลูดนะลูดใบที่อยู่ตรงโคนนี้นะคะ สักประมาณ3นิ้วได้นะคะ แล้วก็ช่วงปลายของกิ่งเนี่ยเราตัดออกไปนิดนึงนะคะ เนาะเราไม่ต้องให้มียอด อันนี้คือนวันแค่ทำตัวอย่างนะ จริงๆแล้วนวันเด็ดไปก่อนหน้านี้เยอะแล้วเนาะต้นนี้มันก็เลยจะไม่ค่อยมีให้เด็ดดูเท่าไหร่นี่ค่ะ เราเด็ดไปเนี่ยเพื่อที่จะเวลาที่เขาแตกเวลาที่รากเขาเดินเนี่ยเราจะเห็นว่าปลายยอดเขาเนี่ยจะแตกออกมานะคะ เนื้อแตกกิ่งออกมาเราจะรู้แล้วว่าต้นที่เราปลูกไว้เนี่ยมันแข็งแรงแล้วนะนี่นวันจะก็คือปักไปเลยค่ะ ปักลงดินนะคะ นี่นวันทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะเดี๋ยวจะท้ายคลิปจะพาไปดูนะคะ ว่าเวลาเขาโตแล้วเป็นยังไงนะ นี่ปักให้มิดไปเลยค่ะ3-4 นิ้วเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำรดนะคะ จะให้ดูอันนี้เพิ่งปักเมื่อเช้านะวันนี้คือเขาเหี่ยวแล้วนะคือด้วยความที่ตรงนี้เห็นไหมคะมันรกนะเดี๋ยวพอเวลาเป็นซุ้มแล้วเขาจะสวยนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้คือนวันปักไปแล้วเนะประมาณ2กิ่งนะเห็นไหมคะเขาแตกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แตกยอดแล้วแสดงว่ารากเขาเดินแล้วนะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือรากเดินแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่ว่าเป็นซุ้มสวยเนี่ยคืออย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะนวันจะปลูกระหว่างต้นกุหลาบเนาะ แล้วซุ้มเขาเนี่ยก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เราสามารถตัดแต่งได้นะคะ ด้วยความที่ใบของเขาเนี่ยแตกต่างจากผักต้นอื่นนะ เวลาที่เรามาปลูกผสมกับกุหลาบหรือผักอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะได้ใบอีกมิติหนึ่งนะคะ คือเขาก็จะแบ่ง ความแตกต่างของใบให้เราเห็นมันก็จะเกิดความสวยงามนะคะ เพราะถ้าเราปลูกพืชที่มีใบคล้ายๆกันทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในกองเดียวกันเนี่ยมันจะดูรกนะคะ แต่พอมีความแตกต่างแบบนี้เราก็จะเห็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ มันจะมีมิตินะคะของมันเนาะ นี่ค่ะ แล้วตามพื้นเนี่ยเราก็อาจจะถ้าเราไม่ปลูกหญ้าเราก็ปลูกพวกสะระแหน่หรืออะไรสลับลงไปก็ได้นะคะน้ำพันจะให้ดูเนาะเนี่ยค่ะ นี่คือต้นหนึ่งเนาะอันนี้ก็ต้นหนึ่งต้นนี้เขาแตกแล้วนะ อยากจะบอกว่าผักชีลาวนี่เรากินกับพวกขนมจีนหรือว่า เอามาทำเป็นเครื่องจิ้มของพวกมันฝรั่งแผ่นอะไรพวกเนี้ย พวกเลพวกอะไรเงี้ยอร่อยนะคะ แต่ไว้โอกาสหน้านะวันจะบอกวิธีการทำเครื่องจิ้มนะคะ มันเป็นครีมเนื้อครีมขาวๆแล้วก็ใส่พวกผักชีลาวเข้าไปเอาไปจิ้มมันฝรั่งอร่อยมาก โอเคสำหรับวันนี้ ก็ไอเดียประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทางบ้านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ